ใหญ่หุ่นใหญ่บารมทัศน์ทั้งใหญ่พุทโธท่านนั้นเสด็จเข้ามา อยู่เป็นตาชั่วเอเนี่ยนางอีเป็นเจ้าที่แต่โกนมาท่านนั้นเป็นเจ้าราย ท่านนั้นเป็นเจ้านาขอเชิญมาทั่วทุกคนอย่าได้มีจุลจน พร้อมกันทวนทงพลนางธรณีเมกลา พระภูมิกรุงพาลีบริทินธนดาขอเชิญพระยานาคโชมงามลากมาแต่บาดาล
สวัสดีครับ
ทั้งพระยาเจ็ดลุงฤทธาครั้งงานพระเจ้าแก่กูมู่
รายการสวัสดีครับเทปนี้เป็นเทปพิเศษนะครับ
บริวารวันนี้วันด
เมื่อประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมา
ี วันศุกร์วันเสาร์วันขานข้าจากมัสการเกฐานทั้งปวง
ผมได้รับคำเชิญนะครับจากน้องบิ๋ว ซึ่งเป็นลูกสาวของลุงเจตและป้านุ้ย
สิทธิศักดิ์รักษาจะทีไรนาขโกบวงสรวงข้าวเล่า
ว่าจะมีพิธีสำคัญพิธีหนึ่ง
ทั้งพระทูปเทียนทั้งปวงแสดงนุ่งเชิญทานมา
ซึ่งไม่ได้ทำมา 2-3 ปีละ
เครื่องกยาบูชาสร้างเวยข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวนมนมเนย
ก็เลยปีนี้อยากจะรักษาประเพณีนี้ไว้ บวกกับหมอทำขวัญที่
อย่าได้ถือโทษอย่าโกรธ ข้าเลยไม่แม้สามเชยขึ้นสำราญเจย
อายุมากแล้วด้วยนะครับก็เลยอยาก ทำพิธีนี้เพื่อให้หลายๆคนเนี่ยได้เข้าไป
ไม่ใช่ของข้าของพระธรรมเหล่าเสทานรักษาไว้
ซึมซับ มีประสบการณ์ดีๆ
ได้ทำบุญในทานมาทานเสด็จ
ร่วมกันนะครับ
ไปนอกครบจักกวาลและทานกิจงานทำให้ได้กินพระเจ้า
พิธีทำขวัญข้าวเนี่ยก็คือพิธีของชาวนาที่จัดขึ้นเพื่อบูชาและขอบคุณแม่โพสพหลังจากการเก็บเกี่ยวเพื่อเชิญขวัญข้าวให้มาอยู่กับยุ้งไม่หนีไปไหน
จึงว่ามนุษย์นั้นนะทำมากิน ทำไรทำนาในการแผ่นดินละลีเลนะ ช่วยรักษากันโพยกันภัย
และขอขมาที่ล่วงเกินไม่ว่าจะเหยียบย่ำ
กันดวงกันแบ่งกันประหยัดไฟแดงเผยน้ำ
ถอน
เผยพยจันต
หรือหว่าน
ู
และให้ได้รับผลผลิตที่สมบูรณ์ในปีถัดๆไป
จะมาเทวดา
ทั้งหมดนี้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
10 นิ้วก็ไหว้ก็เชิญทานเท้าเสด็จ
และแสดงความเคารพต่อธรรมชาติสิ่งสำคัญที่แฝงอยู่ในประเพณีคือ
ใหญ่หุ่นใหญ่บรมตาซี่ตั้งใหญ่โทท่านนั้นเสด็จเข้ามา
ความรัก ความสามัคคี
อยู่เป็นตาชั่วเอื้อนางอีเป็นยติแต่โกนมาท่านนั้นเจ้าไร
ของคนในชุมชน มาดูในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติและ
ท่านนั้นเป็นเจ้านาก็เชิญมาตัวทุกคนได้มีลวจน
การเตรียมเครื่องบูชานะครับ เราจะจัดเตรียมบายสีเครื่องเส้นก็จะมีผลไม้
พร้อมกันทวนทงพลนางธรณีเมกลา
ขนม
พระภูมิกรุงพาลีบริสิทธนดา
ไข่ เครื่องแต่งกายหญิง ด้ายสี
ก็เชิญพระยานาคโจมงามลากมาแต่บาดาล
หวีกระจก นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำหุ่นแม่โพสพ
ทั้งพระยาเจ็ดลุงฤทธาครั้งอันพระเจ้าแก่กู
โดยนำรวงข้าวหรือซังข้าว
กูมู่บริวารวันนี้วันด
แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราจะใช้
ี วันศุกร์วันเสาร์วันขานข้าจากมัสการเกฐานทั้งปวง
ต้นข้าวนะครับมามัด รวมกัน จำลองเป็นหุ่น
สิทธิศักดิ์รักษาจะทีไรนาก็บวงสรวง
พร้อมกับติดธงสี แล้วกล่าวเชิญแม่โพสพมารับเครื่องเส้น
ข้าวเล่าทั้งพระทุกเทียนทั้งปวงแสดงนังนุ่งเชิญฐาน
ในพิธีอาจมีหมอขวัญหรือพราหมณ์มาสวดมนต์ที่สำคัญพิธีนี้
มา เครื่องกยาบูชาสังเวยข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวนม นมเนยอย่าได้ถือโทษอย่าโกรธ
ผู้หญิงเจ้าของนา
ข้าเลยไม่แม้สามเชยขึ้นสำราญเชย
จะเป็นผู้ทำพิธีหลักจากนั้นก็ขอพร ขอขมา
ไม่ใจกองคาของพระธรรมเราเสทานรักษาไว้
กล่าวคำอธิษฐานขอให้ข้าวอุดมสมบูรณ์
ได้ทำบุญในทานมาทานเสด็จ
และขออโหสิกรรม
ไปนอกพักจักรวาลและทานกินงานทำให้ได้กิน
เมื่อเสร็จพิธี เราจะลาแม่โพสพและนำข้าวส่วนหนึ่งกลับบ้าน
พระเจ้าจึงว่ามนุษย์นั้นนาทำมากินทำไรทำนา
เพื่อเป็นสิริมงคล ประเพณีนี้มีชื่อเรียกแตกต่างกันในแต่ละภาค
การแผ่นดินละลีเลนะช่วยรักษากันโพยกันภัย
เช่น ภาคกลางกับภาคใต้จะเรียกว่าทำขวัญข้าว
กันดวงกันแบ่งกันยัดไฟแดงเผยน้ำเผยไฟจั ตู
ส่วนภาคเหนือและอีสาน
ยามาเทวดา
จะเรียกพิธีนี้ว่า
สิบนิ้วก็ไว้ก็ชวนทัน
เรียกขวัญข้าว
ถ้าจะได้มาตุงมู่ใหญ่บุญใหญ่บัดมาตัดซี่ทั้งใหญ่โททันนันจะเด็ดเข้ามาอยู่เป็นตาชู <coughs> ตัวนางเอ้ยและนางอีเป็นเจ้าที่เตโกนมาท่านนำเจ้าไรท่านนำเจ้านา
ไม่เพียงแต่ประเพณีทำขวัญข้าวแต่แม้แต่พื้นที่ที่ใช้ปลูกข้าวบนสมุยก็เหลืออยู่ไม่กี่แปลง
พ่อเชิญมาทั่วองค์คุณจะได้มีจุลาจนของกษัตริย์ทุกคนนางธรณี เมขลาพระพุมทุ่งพาลีพระเทศเทวดา
ผมไม่แน่ใจแปลงนี้อาจจะเป็นแปลงสุดท้าย
พ่อเชิญพญานาคองค์โจนำลากมาตาบาดาลทั้งใหญ่เจ็ดลุง
ผมในนามของรายการสวัสดีครับนะครับต้องขอขอบพระคุณลุงเจตป้านุ้ยที่พยายามคงประเพณีดั้งเดิมและให้ลูกหลานเราเนี่ย
เรียนตากลางอันนี้เจ้าแก่โกมูมูบริวาร วันนี้วันดีวันศุกร์วันเสาร์วันทานได้เจ้าราชการ เกทันทั้งปวงที่พิทักษ์รักษาจะที่ใดนะ
ได้สัมผัสได้เห็น ขอบคุณมากๆครับ